ครับกำลังไป
ตอนนี้นะครับเรามีภารกิจไปช่วยเหลือเด็กที่ติดอยู่บนต้นไม้
คุยกับเรือก่อนนะ เขายังไม่คุ้นทาง ครับครับ ครับสวัสดีครับ
3 คนนะครับ มีน้องออกมาแจ้ง ตอนนี้เรากำลังจะ
ไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถหย่อนไปได้แต่ว่าน้ำกระแสน้ำมันแรง
มันจะอ้อมไปนู่นเลย
น้องต้องยิงส่งไปนู่นเลยข้ามไปฝั่ง
ไม่พี่ อ๋อมันอยู่ต้องเข้าไปฝั่งนู้นเลยใช่ไหม
ยิงข้ามไปฝั่งนู้นเลย
กูกลัวหางมันติดอ่ะมันลึกใช่ไหมคันตรงเนี้ย
เข้า
ลึกโอ้โหแม่น้ำเนี่ยลึกมากเลย
นี่นะตาเข้าซอยนี้แต่ว่าออกตรงนู้น
ออกแน่ออกนะ
เข้านี่แล้วก็
เข้าใจ
ขยงออกนู่น
เนี่ยทะแยงออกนะ
ตรงนี้มันไม่มีเนินดินใช่ไหมครับ
ตรงนั้นมันมีเนินดิน
แต่ตรงนี้ไม่มี
ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีตรงเนี้ย
ตรงลงไปได้เลยใช่ไหม
ใช่ตรงไปได้เลย
แล้วเราไปขึ้นตรงนู้นตรงไปได้เลยใช่ไหมเป็นคลองใช่ไหม
ใช่ใช่ ตรงนั้นน่ะมันอาจจะมีเนินดินนิดนึงแต่มันสามารถเราลงไป
โอเค
โอ้
แล้วพยุงรถได้
เดี๋ยวพี่หักหัว ทวนน้ำ หัวเรือเตรียมนะ เดี๋ยวพี่หักหัวทวนน้ำแล้วเดี๋ยวค่อยถอยหลังไป พี่นั่งลง
โอเค
นั่งลงเลยครับ
เดี๋ยวพี่จะชี้
ทุกคนเตรียม
นั่งล่างก็ได้นะ
เนี่ยนะมีช่องอยู่นะช่องอยู่ใต้ใกล้ต้นไม้อ่ะ
หักตรงไหนให้บอกพี่
ออกไปนี่เลยออกไปร่องนี้เลยออกไปร่องต้นไม้เบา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  เบานะเบานะเบานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น ใจเย็นประคองเรือไว้ประคองเรือไว้
เดี๋ยว ว่องประคองหัวเรือไว้
ลองนู้น
เดี๋ยวนะเนี่ยร่องนี้ร่องนี้
โอเคโอเค
ร่องนี้
โอเคพี่โอเค
ลองนั้น โอเค
ประคองเรือไว้นะ
ระวังหัวระวังหัว
โอเค
นั่งเลยครับ เบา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 
ไปนี่ร่องนี้เลยน้อง
ไปหนึ่ง
ระวัง
ไปร่องนี้เลย
ระวังหัวระวังหัว
ร่องนี้เลยไป
ลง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 
เบาเบา
หมอบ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 ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
เบาเบาเบาโอเค โอเคน้องน้อง ร่องนี้ร่องนี้
ติดแป๊บนึงไปนึง
ออกร่องนี้
เดี๋ยวอ้อมนู้นอ้อมนู้น
แป๊บนึง
อ๋อนู่นได้
อ้อมนู้น
ใจเย็นๆใจเย็นๆผมรู้แล้ว
ตรงนู้นไปได้อยู่
ไหนอ๋อนู่นอยู่บนต้นไม้ใช่ไหม
มันอยู่ต้นไม้นู่น
อ๋อโอเคเราเจอเป้าหมายแล้วนะครับ
โอเคทีนี้ไปได้แล้ว
เป้าหมายเราอยู่บนต้นไม้
มันจะยากไอ้ตรงนี้น้อง
ทุกคนอย่าแตกตื่นให้ผมทำสมาธิห้ามส่งเสียงดัง
โอเคเราเจอเป้าหมายแล้วนะครับเป้าหมายเราอยู่บน ต้นมะม่วงนะครับ น้องคนนี้ว่ายน้ำออกไปช่วย
ต้นไหนนะฮะ พี่ออกไปที่ต้นเลย
เนี่ยต้นนี้ต้นมะม่วง
ห้องแทนไปที่ต้นไม้
ครับ
กดบันทึกยัง
บันทึกแล้วบันทึกแล้ว
โอเค
นะครับตอนนี้ เราได้เจอเป้าหมายแล้วนะครับเป้าหมายของเรา ค้างอยู่บนต้นน่าจะเป็นต้นตีนเป็ด
ทุกคนอยากแตกตื่นอย่างเดียวพอละผมไปได้
โอ้ยแล้วมันไปมาได้ยังไงวะตรงนี้มันมีสะพานไง
ใช่ครับแล้ว
นะครับ
เนี่ยสะพานมัน
มันแค่ตรงนี้เองครับนู่นตรงนี้แบบนี้ครับ
แล้วมันมากันครบไม่มีใครเป็นไรใช่ไหม
นี่ ตอนนี้น้องค้างอยู่
ไม่มีครับไม่มีครับ
โอ้โห
กี่คนนะ2 หรือ 3
หยุดต้นไม้สามครับ
อยู่ต้นไม้3 คนโอเคโอเค
โอ้
แล้วหนูลอยมาได้ยังไงอ่ะ
มันว่ายน้ำ
ผมว่ายตามน้ำตรงนี้
ว่ายน้ำข้ามไป
โอ้ย
มาครับ
นู่นเลยเหรอ
มันไหวไม่ได้อย่างเงี้ย
นะว่ายข้ามไปนู่นเลยเหรอ
หัวเรือเชือกเดี๋ยวบุกกับต้นไม้นะ
ครับไอ้ผมจะค่อยๆแบบมันมีคันนาใช่ไหมครับผมค่อยๆเดินไปเดินไปครับ
ไปเถอะเดี๋ยวพี่แทงไปเข้าไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวพี่กำลังยุ่งช่วยคนอยู่เลยเดี๋ยวโทรกลับ
ที่ลงตรงนี้นะครับมันเป็นคันนา
เนินดินเหรอ
ใช่ครับ มันเป็นเนินดินข้างๆต้นไม้นะครับ
โอเคไม่เป็นไร
ฝั่งนู้นมีไหม
มันน่าจะลึกอยู่แหละ
ไหนตรงนี้ลึกๆอยู่เข้าไปได้
ผมจำไม่ได้อะพี่
เดี๋ยว
นะ
โอ้
เอา
ครับ
ไม่ต้องพ
ตอนนี้เป้าหมายอยู่นี่นะ
ต้องเอาหัวทวนน้ำ
แล้วเรามากันได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย
ใจเย็นครับใจเย็น
โอ้โหไอ้ห่าคนอื่นเขาวุ่นงานกันหมดมึงนี่มัน ทางมันมีเยอะแยะไม่ไป
หัวเรือเตรียมผูกเชือกนะครับ ผมจะเข้าไปเรื่อยๆนะ
โยน
ไม่ต้องพายอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวหางอันนี้เอง
มันไม่จมน้ำนี่มันลอยตามน้ำมาใช่ไหม
มันลอยไม่ได้น้ำมันลึกเมตรกว่านะ
อ้วนเดี๋ยวเตรียมคล้องต้นไม้ น้องใจเย็นน้อง
ไอ้จุดนี้หรือว่าที่ไปแจกซาลาเปาอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มาเล่นอยู่ตรงสะพานใช่ไหม
เต็มคล้องเต็มคล้องไปให้สุด คล้องเลย
เบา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 เดี๋ยวทีละคนทีละคนทีละคนเดี๋ยว
เดี๋ยวทีละคนทีละคนใจเย็นๆ
ให้บอกก่อนให้บอกก่อน
ใจเย็นๆ
ให้บอกก่อนให้บอกก่อน
นี่นะครับมารับเด็กแล้วนะที่ติดอยู่บนต้นไม้นะครับ ที่ติดอยู่บนต้นไม้
เอารองเท้าโยนลงมารองเท้าโยนลงมา ประคองมาก่อนไอ้เสื้อเขียวมาเสื้อเขียวมา
ขึ้นมาทีละคนครับ
ทีละคน จะดันตามมามานี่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 ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่ข้างหลัง ไอ้แสดงว่ามาอย่างนี้ได้ไหมหรือว่าขึ้นตรงนั้นได้
balance เรือไว้นะโอเค
นั่งพื้นเลยนั่งพื้นไม่ต้องกลัวเปียกไม่ต้องกลัวเปียก
แมงป่องแมงป่องข้างหลังระวังแมงป่อง
เอ้ยแมงป่องแมงป่อง
ระวังแมงป่องข้างหลัง
ปัดออกไปปัดออกไปนี่ตัวเล็ก